หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากร้าน Multi Edge ราคาลิงก์สั่งซื้อสเปค อยู่ใต้ description และ pin comment ไปอ่านซ้ำกันอีกครั้งได้เลยนะครับ ช่องผมเคยรีวิวมีด Kiridashi ก็คือเป็นสไตล์นะครับ สไตล์มีดลักษณะเนี้ยไปแล้ว สองสาม ครั้งได้นะครับ ก็ถ้ามี pop up ตรงนี้เด้งขึ้นมาก็คลิกเข้าไปดูได้เลย หรือว่าจะไปดูใน Craft Tool นะครับก็ได้ Stationery ก็ได้ Survival หรือว่า Knife Blade and Tool ก็ได้ใน playlist นะครับ อันนี้เป็นมีดขนาดใหญ่สุดของค่ายนี้นะครับ โดยยี่ห้อนี้คือ Kakuri นะครับ Kakuri นะครับ Kakuri นะครับ Large Hammered Saya นะครับ ก็คือเป็นเล่มใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ผิวเป็นผิวค้อนนะเหมือนใช้ค้อนตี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 ทิ้งผิวไฟแบบเนี้ย แล้วก็ซายะก็คือเป็นตัวข้างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีวิธีถอดออกจากปลอกนะครับ มีตัวแพ็กเกจ แล้วก็จะมีความหนาอะไรของเขาอะนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับผม พันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ฟังไม่ทันไปอ่านซ้ำได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นฉลากเป็นแท็กของเขาแบบนี้นะครับ ตัวมีดจะมาเป็นลักษณะ Fix blade นะครับ ก็คือมีดพับไม่ได้ แต่มีดก็จะมีปลอกนะครับมาให้ด้วย ซึ่งตัวปลอกมีดแล้วก็ด้ามเนี่ยผลิตด้วยไม้นะครับ ไม้จริงๆเลยนะ ซึ่งผมไม่ทราบว่าเขาใช้เชอร์รี่เมเปิลหรือใช้ไม้อะไรนะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นเมเปิลเลยนะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเป็น birch เป็น ash เป็น sage เป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ไม่แน่ใจนะ ดูดูผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบไม้สน ไม้เมเปิลไม้อะไรมั้งแต่เขาอบมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวปลอกฝักเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือปลอกหุ้มตรงคมนะครับ ไม่ได้เป็นซองพก หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่สามารถจะเหน็บติดเอวได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีฉลากเป็นคำแนะนำในการดึงออกจากตัวมีดด้วยนะครับ ปลอกกับมีดดึงออกจากการทำโดยการใช้นิ้วโป้งนะครับ วางตรงข้างแก้มด้ามนะครับ แต่ละฝั่งแล้วก็ออกแรงดันตรงข้ามกัน ตัวปลอกเนี่ยจะมีการปาดนะครับ มุมตรงนี้ออกซึ่งจริงๆถ้าดูด้านนี้มันจะรีๆเนาะแต่ด้านนี้เขาปาดออกนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เราทราบว่าด้านนี้คือด้านที่เป็นคมนะครับ ให้หันด้านที่เป็นปลายคมเนี่ยนะครับหงายขึ้นแบบนี้ก็เก็บมันจะปิดพอดีเลยนะครับ แล้วตัวด้ามเองก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตรงด้ามก็จะมีสติกเกอร์นะครับติดมา Kakuri นะครับ K A K U R I นะ ไม่ใช่คาคุม คาคุมนะ มันเหมือนตัว M เลยเนาะ ลองซูมดูเนาะ คาคุมเนาะ แต่จริงๆมันคือ Kakuri นะครับ Kakuri คือยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ ส่วนสไตล์มีดเนี่ยเขาเรียกว่า Kiridashi นะครับ Kiridashi ก็คือเป็นมีดผมหาข้อมูลมาเนี่ย เดิมมันเป็นมีดพกติดตัวของผู้หญิงญี่ปุ่นนะครับ ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว ใช้เป็นมีดใช้งานทั่วไป อย่างเช่นแบบตัดนู่นตัดนี่นะครับ เหลานู่นเหลานี่ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยช่างไม้นะครับ ก็ใช้มีดลักษณะนี้ด้วยนะ คือมันเป็นอาวุธได้ไหมเป็นเป็นได้นะ เป็นอาวุธยุคโบราณนะ ไม่มีกาดอะไรเลยนะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้เหมือนกันนะ แต่เขาทำมาดีมาก ตรงนี้เขาก็จะมีไม้คนละสีกันนะครับ เป็นคนละชิ้นกันนะเนาะ ที่แข็งกว่าตรงกาดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่กาดหรอก เป็นตรงที่รับด้ามนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ emblem หรือเป็นตรา ภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ แบบนี้ ตรงเนื้อโลหะ แล้วก็จะมีแทงเข้าไปข้างในนะครับ แทรกเข้าไปข้างใน ซึ่ง ไม้นี้ไม่ได้ทำ stabilize นะครับ เป็นไม้แบบ ใช้ไปก็ดำอะไร แต่มันเบามากเลยนะ ด้ามเบา ปลอกก็เบาด้วย ส่วนใบก็จะเป็นใบ carbon steel นะครับ ซึ่งอันนี้ข้อมูลเท่าที่หามาเนี่ยจะเป็น SK4 หรือ SK5 นะครับ spring steel ก็คือจะเป็นเหล็กแหนบ หรือว่าเป็นเหล็กสปริงนะครับทำแหนบทำอะไรเงี้ยประมาณนั้นทำเลื่อยทำบาซอบาบาซออะไรเงี้ยนะครับเลื่อยเลื่อยซอเงี้ยซึ่ง ถามว่าทำไมเขาใช้เหล็กแบบนี้นะ ก็จริงๆมันเป็นมีดแบบกึ่งกึ่ง bushcraft survival เป็นมีดใช้งานนะครับ ตัดนู่นตัดนี่เหล่านู่นเหล่านี่นะครับ มันเลยทำให้ตัวเหล็กสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีสแตนเลสมีอะไรเยอะเขาก็ใช้ carbon steel เนี่ยแต่เป็น carbon steel ที่มีความยืดหยุ่นเหนียว ทนทานต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวใบมีดเองก็มีความยาว ผมจะลองวัดให้ดูเนาะ ตัว มีดนะครับ ตัวคมเนี่ย คมเนี่ยมันอยู่ตรงเฉียงๆแบบนี้นะครับมันเหมือนเป็นเหมือน straight back ทันโตอะไรประมาณ แต่ไม่ใช่ทันโตหรอกเนาะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้ว ยังไม่ถึง หนึ่ง นิ้วดีเนาะ ประมาณ สองจุดห้า เซน สันมีดเนี่ยเท่าที่ลองกะคะเนดูแล้วลองวัดดูประมาณ ห้า มิลนะครับ ถือว่าค่อนข้างยาวเลย แล้วก็คมมีดเนี่ยผมลองวัดดูคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง นิ้วนะครับ ก็ถือว่าคมพอใช้งานเลยแหละนะ จะตัดนู่นตัดนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กไม่มีความคมนะ ตรงสันก็จะเป็นสันแบบ เรียบๆธรรมดานะครับ อาจจะใช้จุดไฟได้หรือเปล่ายังไม่ได้ลอง แต่ว่าหลักๆแล้วมีดเล่มนี้ไม่ใช่มีดใช้งานเป็น combat knife อะไร แต่เป็น utility เป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งลักษณะของเขาก็จะเป็นด้านข้างเนี่ยเป็นโลหะแผ่นแบนเรียบเลยนะครับ เรียบเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น chisel grind ก็คือด้านนี้ก็แบนเหมือนกันนะครับ แบนเหมือนกันแต่คมเขาจะเฉียงลงแบบนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะแบนนะครับ แบนแบบนี้ มันก็เหมือนสิ่วนะครับ ซึ่งเพื่อนผมที่เป็นช่างไม้เนี่ยเขาบอกว่ามีดแบบนี้ช่างไม้ก็ใช้นะ ถามว่าทำไมนะครับ อันนี้เป็นมีดสำหรับคนถนัดขวา ด้านซ้ายจะแบนแล้วด้านขวาก็จะเป็นคมเฉียงแบบนี้นะครับ คมก็จะมีความเฉียงแล้วก็แหลมมากเลยแล้วปลายก็มีการกดลง ซึ่งทำให้แทงนะครับได้ง่าย แล้วก็สามารถใช้ขีดนะครับ ขีดสำหรับช่างไม้เขาจะขีดไม้แล้วก็ตัดเลื่อยอะไรแบบนี้วัดนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่างไม้ใช้ด้วย แล้วก็ในสมัยโบราณนะครับ ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเองโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะพกมีดแบบนี้เพื่อใช้งานนะครับ เป็นอาวุธป้องกันตัวเป็นมีดแบบเหมือนพกทำนู่นทำนี่นะครับ อาจจะหั่นนู่นหั่นนี่ได้ คราวนี้การเก็บนะครับก็คือ ปลายมีดชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นแบบนี้เนาะล้อคว่ำด้านที่มันเป็นบากๆแบบนี้นะครับ กลับเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แล้วค่อยๆดันนะครับ มันก็จะสนิทพอดีเลยนะครับ รอยต่อเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะ เนียนมากๆนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่เหมือนกับเป็นชิ้นเดียวกันด้วยนะ เขาทำมาเป็น เนี่ยนะ เป็นเสี้ยนมันติดกันเลยนะครับ ก็ ใช้ไม้ชิ้นเดียวกันทำทั้งด้ามแล้วก็ทั้งปลอกเลยนะครับ ส่วนการดึงบางคนกระชากนี่ไม่ออกมันแน่นนะครับ วิธีที่ดึงออกมีอยู่สองวิธีนะที่ผมแนะนำไม่ให้กระชากแบบนี้นะอันตรายก็คือใช้นิ้วจับอย่างนี้นะครับ แล้วเอานิ้วโป้งเนี่ยชนกันแบบนี้นะครับ ใกล้ๆแล้วก็ออกแรงดัน แบบนี้นะ มีดมันจะหลุดออกมาแบบนี้แล้วค่อยๆดึงออก กับอีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำคือง่ายมากนะครับ ก็คือใช้นิ้วนะครับวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะดันนะครับ คือมือซ้ายก็ดันไปทางด้านขวา ดันปลอก ดันด้ามออก มือขวาที่จับด้ามก็ดันปลอกออกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วดัน แบบนี้ง่ายกว่านะ ง่ายกว่าแบบที่ผมคิดอีก แบบนี้ แบบนี้มัน บางทีมันไม่ออกนะครับ มันแน่น แต่ถ้าดันแบบนี้วางแบบนี้นะครับ วางนี้ วางนี้แล้วดันนะครับ ออกโคตรง่ายเลยนะครับ แม้ว่าจะแน่นแค่ไหนก็ตามนะ ลองดูเนาะ พอออกแล้วค่อยๆดึงออกนะครับ เพราะ retention มันจะมีแค่ส่วนที่จะเกือบจะสุดเท่านั้นนะครับ มันถึงจะถึงจะล็อก ถึงจะดูดติดกันนะ ดันแบบนี้ก็ออกเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ก็ เป็นมีดใช้งานนะครับ พันหกร้อยห้าสิบ ส่วนผิวเนี่ยก็จะเป็นผิว hammer คือเขาตีขึ้นมาแล้วก็ขัดขัดไม่ไม่แบนนะครับ มันก็จะเป็นหลุมๆแบบนี้ ซึ่งก็ดู เท่ดีนะครับ ทิ้งผิวทิ้งอะไรแบบนี้ นะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ แล้วก็มีดเองก็เป็นมีดที่ออกแบบมาดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ Kiridashi นะครับ เป็นสไตล์นะครับ ก็ลองไป หาข้อมูลนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดชอบอยากจะซื้อกันหรือว่า รู้สึกว่าอยากจะใช้งานมันก็ลองดูนะครับ นี่ก็เป็นมีด จากญี่ปุ่น ผลิตในญี่ปุ่นออกแบบในญี่ปุ่นเลยนะครับ เราเก็บเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บผิดด้านนะครับ โดยหันแบบเนี้ยนะครับ สลับด้านมันจะใส่ไม่ลงหรือใส่ลงแล้วมันจะแน่น มันจะติดเลยนะครับ ติดอยู่แค่นี้ไม่ลงแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องหันให้ถูกด้านนะครับผม คมโคตรๆเลยนะ มีดคมมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ดันปุ๊บ เปิดออกก็อย่างเงี้ยดีสุดเลย แตะแตะอย่างนี้แล้วดันนะครับ ออกแรงดันแบบนี้นะครับ ออกแล้ว โอเคนะครับ นี่คือ Kakuri Large Hammer Saya นะครับ Kiridashi หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหน็บ ใส่กระเป๋า หรือว่าเหน็บข้างตัวเคยเห็นใช่ไหมมีดสไตล์นี้ ขอบคุณนะครับ เราเจอกัน episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Stationery Craft Tool นะครับ หรือว่า Survival หรือว่า Blade Knife and Tool ก็ได้ เราเจอกันครับ Heavy Raiden out.